ตามนโยบายก็คือต้องการที่จะใช้พื้นที่ให้เปิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็มีการหารายได้โดยให้สนับสนุนให้ชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์ในระหว่างต้นปาล์มเขาก็มีการปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกเพื่อพืชผักนะครับมหาลัยก็สนับสนุน
ตอนนี้ปาล์มอายุกี่ปีแล้วท่านดร
เอ่อตอนนี้ก็เริ่มเข้าเอ่อสามปีแล้วครับครับ
เริ่มให้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เริ่มให้ผลผลิตนะครับ
โดยปกติแล้วใช้ปุ๋ยปีหนึ่งกี่ครั้งครับท่าน
เออเราจะให้อยู่ประมาณสามครั้งนะครับ
ปีหนึ่งสามครั้ง
นะ สามครั้ง
ตอนนี้พันธุ์อะไรนะครับ แปลงนี้กี่ไร่นะครับ มาดูที่ต้นนะครับ มาดูที่ต้นเผื่อ นี่กำลัง
ครับ ครับ เร็วมากครับเร็ว
สวย
อ่า
มากเลย
ต้นสูง
แค่สองปีเศษๆเริ่มเริ่มออกดอกแล้วมาเอ่อเริ่มที่จะเอาให้ผลผลิตแล้ว แต่ว่า
ว่า
มันจะยังไม่มันเป็นผลที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่การเจริญ
ต้องรุ่นหลัง
สมบูรณ์นะคะสมบูรณ์
เติบโต
ครับ
เยอะนะ
ครับการเจริญเติบโตยังไม่อุดมสมบูรณ์ถามว่าออกทลายเยอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าผลผลิตไม่อุดมสมบูรณ์
ใช่ ใช่มันต้องรุ่นหลัง ปลูกไม่ไม่นั้นเท่าไหร่ทีเพิ่งเริ่มเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมใช่
นี่ปลูกคู่
แล้วก็เพื่อป้องกันการล้มไงป้องกันการล้ม
อย่างนี้ไม่
นะครับ
คู่อย่างนี้ตลอดไปใช่ไหมคะ ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่คิดจะ
คือ
ไม่คือ
มัน มันจะประสานเข้าด้วยกันความต้องการปุ๋ยก็คือเพิ่มขึ้นไม่มาก
คือเป็นวงกลม
แต่ว่ามันจะเพิ่มผลผลิต
ใช่เพราะมันทรงมันจะใหญ่
ครับ ใช่
แล้วก็ลดการล้มด้วย
ใช่
มันจะล้มยาก
มันอ่าใช่ครับมันจะลดการล้ม
พยุงกันไงพยุง
ตรงไหนที่ว่า windbreak ไอ้ลมแรงปั๊บนี่ตรงการปลูกระบบนี้จะแก้ปัญหาได้
โอ้โอ้ปนันล่ะ
นะครับ ก็เป็นการศึกษาวิจัย
ทุกทุกพันธุ์ไม่ได้เกี่ยวกับพันธุ์หมอนทองนะ
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้เราเราพยายามในเรื่องของที่ว่าเออด้านหน้านี่นะก็เป็นเป็นพวกนี้แหละ
อันนี้น้องมูใช่ไหมนี่
อ่า
มูซันคิงนะคะเนี่ย
ครับ ครับก็ต้องตามตามเอ่อกระแสบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวชาวบ้านว่าอ่าใช่
อาจารย์ยิ่นนี่ถ้าเจอแบบนี้นี่เจอปุ๋ยเข้านี่รับรองว่ามันดู
เปรี้ยวเลยใช่ไหมเปรี้ยว
ดูคนละเรื่อง
ใช่
เลย
เลย
ใช่
ฟ้าวเลยค่ะเฟี้ยว
เปรี้ยว
ใช่
ตอนนี้
เลย
ฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
มันก็ว่าขาดวิตามินอยู่
ข้างในก็เป็นหมอนทองเลย
นี่แหละความอดทนครับนี่คือแข็งแรงนะครับ
ให้เขาสวยให้เขา
นี่คือแข็งแรงสามารถนี่ถ้าเจออ่าถ้าเจอน้ำดีๆ
อ่าเนี่ยยอดขึ้นแล้วค่ะ
เจออาหารบำรุงดีๆ นะครับ ผมบอกได้เลยจะแตกยอดจะโอ้ย
ครับ
ถ้าเราสังเกตเนี่ย
สวยมากเลย
นู่น
ยอดขึ้นเยอะนะคะ
ต้นต้นต้นถัดต้นถัดไป
เพียงแต่ว่า เขาขาดเขาขาดสาร
อ่า
นี่ต่อไปต้องให้กินปลาสดใช่ไหมแม่กิน
อาหาร
นี่นี่นี่คือจะคุยกับด็อกเตอร์อีก
<laughs> ครับ
เราจะเปรียบเทียบอีก เดี๋ยวเราจะมาจัดสรรให้สัก
ได้ได้ได้
ลกหนึ่งมาใส่
ได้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 
ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตาลูกนางนวลดูแล้วให้ให้ท่านด็อกเตอร์ได้เปรียบเทียบ
ครับ ได้ได้
นะครับ เปรียบเทียบว่า
ได้ได้
ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตาลูกนางนวลแล้ว
จะถ่ายต้นนี้ไปเลย
สภาพจะเป็นยังไงจะมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะได้คือ คือพูดง่ายๆว่า ทางบริษัทไม่ได้มาพูดโอ้อวดสรรพคุณแต่ให้ต้นไม้ เป็นตัวชี้นำ
ต้องไว้เป็นคนตอบนะคะ
อัน
เป็นตัวชี้วัดว่าผลลัพธ์ที่เขาได้ใช้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตาลูกนางนวลแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรหรือใคร
ได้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 
ๆ ก็จะได้มาดูนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ ใช่ เพราะว่าพื้นที่ของเราเราทำเพื่อการศึกษาวิจัย
ครับผมครับผม
ให้กับนักศึกษานะครับ
นะครับ ผมจะได้มีโอกาสมาร่วมด้วย
นักศึกษา แล้วก็เกษตรกรที่เขาเข้ามาอะไรมานะครับ เราก็ก็ต้องทำตรงนี้ให้มันให้ได้ดีที่สุด
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านเอ่อประธานนะครับ บริษัท ท็อปเพาเวอร์ไลท์นะครับที่เอ่อเข้ามาดูในฟาร์มงานฟาร์มของของวิทยาลัย แล้วก็มีส่วนที่จะเอ่อช่วยโดยเฉพาะในการทำปัญหาพิเศษของนักศึกษานะครับการทำวิจัย
ครับครับ
ซึ่งเอ่อนักศึกษาก็ก็ทำการวิจัยอยู่ตลอดนะครับ อย่างเช่นการปลูกทุเรียนคู่นะครับก็เราก็จะเห็นว่าเอ่อเราก็ดันดันการสนับสนุน แล้วก็ถ้าได้เอ่อทางบริษัทเข้ามาดูแลในเรื่องของไอ้ธาตุอาหาร
ครับ
นะครับเรื่องของปุ๋ยตรงนี้ก็จะจะเอ่อเป็นพระคุณกับเอ่อเด็กนักเรียน ซึ่ง
ครับ
เขาได้เอ่อเข้ามาศึกษาวิจัยในในตรงนี้นะครับจึงเพราะเขาต้องเปรียบเทียบในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างสภาพของดินในพื้นที่
ครับ ครับ ครับผมครับผม
โดยเฉพาะดินของเรานี่เป็นเอ่อดินซึ่งเอ่อเรียกว่าดินสวนยางเก่านะครับดินสวนยางเก่ามาก่อนนะครับเราก็มีการปรับพื้นที่แล้วก็ทำเพื่อการศึกษาวิจัยในในรูปแบบต่างๆ
ด้วยทาง ด้วยทางวิทยาลัยก็มีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการ
ครับ
เช็ควัดตรวจสอบอยู่
ใช่ถ้าทางบริษัทจะใช้แปลงนี้เป็นแปลงศึกศึกษาทดลองก็
ได้ครับแปลงนี้ทุเรียนทุทุทุเรียนได้ครับได้
น่าที่จะเอายางที่อยู่ใกล้ๆ เอายางที่อยู่ใกล้ๆ
ได้ได้
ครับ
เราใช้แปลงเปรียบเทียบดูท่าน
ใช่ ใช่ เพราะว่าหนึ่ง
แปลงนี้
มันมันง่าย
ดรแปลงนี้ทุเรียนแปลงนี้เนื้อที่กี่ไร่ครับ ตรงนี้เราจะเปรียบเทียบนะครับ ไอ้ไม่ได้นั้นเราเปรียบเทียบดู
ครับ
แบ่งโซน
ต้นนะคะ ต้นทุเรียนตรงนี้กี่ต้นคะท่านดร
ข้อมูลเดี๋ยว
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อในในโซนตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบครับ
อ่าเราแบ่งครึ่งหนึ่งเลย
ประมาณห้าสิบต้น ครับ
เราแบ่งครึ่งเลย.